สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาไปรับชมในส่วนของ CX-5 Diesel นะครับในช่วงล่างด้านหลังกันบ้างเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับหลายๆคันเนี่ยถ้าเป็นตัวดีเซลจะมีเรื่องของระบบขับ 4 หรือ All Wheel Drive เข้ามาเนอะด้านหลังเขาเรียกว่าเฟืองท้ายเฟืองท้ายด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะมีจุดที่ต้องเปลี่ยนบวกบูชต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยก็สำหรับในด้านหลังเนี่ยนะครับตอนนี้เราถอดชุดท่อไอเสียออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งหนึ่งอย่างที่บอกพอเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อหรือ All Wheel Drive เนี่ยมันจะมีเฟืองท้ายเนอะรถพวกนี้ปกติเป็นรถขับหน้าจะสังเกตว่ามีเพลากลางต่อมานะครับจุดที่ยึดพวกนี้แน่นอนมันจะเหมือนเครื่องยนต์มันจะต้องมีแท่นถ้าจะมองอีกทีก็คือบูชหิ้วพวกนี้เหมือนแท่นเครื่องตำแหน่งที่จะเปลี่ยนเนี่ยมันมีทั้งหมด3จุดนะครับนี่1นะครับแล้วก็อีก2ตัวคือตัวที่หิ้วปีกอยู่บริเวณนี้อันนี้เขาถอดออกไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวช่างบีจะเอาให้ดูนี่ นะครับมันจะเป็นปีกตัวนี้หลายๆคนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวเดียวก็มีแต่จริงๆอ่ะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานไปพร้อมๆกันนะพวกบูชตัวเนี้ยทุกวันนี้ในตลาดเนี่ยเราจะมีเป็นงานเทียบเพราะว่าแท้เนี่ยเขาไม่มีทำแยกขายนะครับถ้าอย่างพวกเนี้ยกรณีคนจะเปลี่ยนบูชท่อนเนี้ยชิ้นเนี้ยที่ศูนย์เขาจะขายยกแพร นะครับเพราะเขาไม่มี service แยกออกมาแต่ตัวเนี้ยเราจะใส่งานเทียบถามว่างานเทียบเนี่ยอันสู้งานแท้ไม่ได้หรอกแต่ค่าใช้จ่ายมันต่างกันเยอะแล้วก็บูชพวกนี้เนี่ยมันเป็นบูชเทียบที่อยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่ารับแรงได้ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นอายุการใช้งานไม่ขี้เหร่ผมบอกแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ารถลูกค้าในยุคแรกๆที่เปลี่ยนไปหลายคันเนี่ยก็ใช้กันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็แนะนำด้วย ในกรณีที่รถคุณแท่นเครื่องไม่ดี นะครับผมจะแนะนำเลยให้เปลี่ยนพร้อมกันทั้งหมดเพราะอะไร เครื่องยนต์เนี่ยไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยเครื่องมันจะเป็นแบบนี้มันจะตั้งอยู่อย่างนี้ถ้ามองด้านข้างมันจะพลิกไปพลิกมา เวลามันพลิกไปพลิกมาเนี่ยนะครับตัวขับ4เนี่ย ก็คือมันจะมีเพลาตัวนี้ยันถูกไหมแรงก็จะผลักผลักผลักกันไป พูดง่ายมันจะกระเด้งมันจะสะท้อนมาถึงข้างหลังก็จะทำให้ยางพวกนี้เสื่อมตามๆกันไปเวลาที่คุณเปลี่ยนแท่นเสร็จแล้วเนี่ยควรจะเช็คพวกนี้ด้วยถ้าไม่ดีเปลี่ยนไล่ๆกันเลยรถบางคันพอเปลี่ยนแท่นมาแล้วเอ๊ะทำไม มันก็ยังไม่นิ่งและด้านหลังบางครั้งเนี่ยเวลาบูชพวกนี้ขาดจะเกิดเสียงนะครับเพราะว่าเวลามันเขย่ามันกระแทกเนี่ยพวกบูชพวกนี้มันขยับตัวได้เยอะช่วงล่างเนี่ยข้างหลังก็จะเกิดเสียงนี่และหน้าตาของบูชครับ นี่ครับ อันนี้คือตำแหน่งหิ้วนะผมเรียกแบบหิ้วซ้ายหิ้วขวาแล้วกันนะครับส่วนบูชตัวกลางนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวเทียบแล้วนี่บูชเก่ากระจุยเลย เห็นไหมจะเห็นเลยว่ามันเปื่อยมันขาดนะฮะคันนี้เนี่ยลูกค้าใช้งานมาก็ประมาณสัก 180,000 กิโลเมตรแล้วนะครับส่วนใหญ่บูชหิ้วพวกนี้ตรวจเช็คกันได้ที่ประมาณตั้งแต่100,000 กิโลเมตรเป็นต้นไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่ใช้รถแล้วอยากให้มันเนี้ยบอยากให้มันนิ่งนะครับก็แนะนำตรวจเช็คแล้วกันอย่างงานแบบนี้ถ้าเปลี่ยน3จุดที่ร้านเนี่ยก็ทำจบในวันเดียวให้ลูกค้าได้นะครับก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อยแต่ว่าอยากให้นัดเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่มเติมคันนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะเปลี่ยนไอ้บูชพวกนี้แล้วนะครับมีในส่วนของงานช่วงล่างด้วยวันนี้ลูกค้ามาเก็บด้านหน้านะครับก็จะถอดปีกนกออกไปนี่มีเปลี่ยนบูชใหญ่กับบูชเล็กนะครับปีกนกเนี่ยมันจะมีบูชเล็กตำแหน่งนี้จะสอดเข้าไปในแพรตรงนี้แล้วนี้ก็จับบูชใหญ่นะครับแล้วก็ลูกหมากปลายปีกยึดกับคอม้า โอ้คันนี้ยางประกับกันโคลงก็ฉีกแล้วนะ เนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสก็ เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนไม่อันตรายอย่างยางประกับกันโคลงเนี่ยแถมเลยเห็นไหมมันแตกแบบนี้เวลารถขึ้นลูกระนาดหลังเต่าสูงๆมันจะมีเสียงดังแอด บางคนเนี่ยหาไม่เจอนะว่าแก้ยังไงเป็นที่ยางประกับกันโคลงนะครับ นะฮะเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยลูก transfer ลูกหน้าก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้และแท่นเนี่ยก็จะมีตัวล่างเห็นไหมครับตัวล่างก็จะค้ำอยู่ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเครื่องดีเซลแรงบิดเยอะๆมันสะบัดเนี่ยนะครับมันต้องการตัวช่วยกันค้ำยันและสังเกตได้รถที่เป็นดีเซลขับ2แท่นจะเสื่อมสภาพเร็วกว่าตัวขับ4อย่างที่บอกด้วยระบบขับ4เขามีเพลากลางค้ำเอาไว้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะครับขับ4ในบ้านเราก็จะมีเฉพาะในตัวดีเซล แล้วก็ดีเซลที่เป็น minor change ก็จะมีออปชั่นขับ2แต่ถ้าเป็นใน worldwide จริงๆในระดับโลกเนี่ยขับ4มีตั้งแต่เบนซินแล้วนะครับนะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับ V9 Race Shop นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ